วัสดีนะครับผมต้นฮักกกอก
ให้ FC
นะครับ
นะครับ มาดูลุง
ดูนะครับ FC
ผม
พลทำงานกันต่อนะครับ
นี่ครับณเวลานี้ลุงผมก็กำลังทำงานอยู่นะครับ
ช่างพงเสียงดังมาก ดังมาถึงสวีเดนเลยโอ
ไอ้ยะ
บ้านนาน
้ครับผม คืนนี้ห้องนี้งดใช้ก่อนนะ
นะครับ
ปูนไม่แห้ง จ้านะบอกลุงแล้วนะครับ ห้ามอาบน้ำนะครับ บอกลุงทาสีใหม่เลยค่ะห้องน้ำอ๋อคุณป้ากุ้งนางนะครับ จ้านะครับ เดี๋ยวบอกเนาะ
เอินเท่าเลยเนาะ
เอออืม
ปลากุ้งนางเขาจะเลิกที่ตายว่างานนี้เลย เรียก
สอสอโอ้ย บอกลุงอะไรอะไรนี่ โอ้ยเนาะครับ คุณประภารานะครับ สวัสดีครับอืมช่างธงวันนี้อารมณ์ดีไหมไม่ใช่ช่าง
ขอบคุณนะครับ
เราสี่คนครับลุงก็
ธงครับ ช่างพงนะครับ
ยาแนวนะครับยาแนวครับกลับมาลุงไม่พักครับ
คุณวันชัยเนาะ เอ่องานปูกระเบื้องช่างพงกับ
ทำธุระกลับมาผมก็กลับมา
ดัน
ลุง
ก็มา
ดันสอง
ช่าง
ยาแนว
แสน
พล
ครับสี่เนาะ
sub ด้วย FC นะครับ
ใครเก่งกว่ากัน
ขอบคุณนะครับที่มาเป็นกำลัง
ก็
ดันดันให้กับตัน
ใจให้นะครับผม
เอ่อผมว่าไม่สู้ช่างพงนะครับ
สามพันด้วยจ้านะครับตอนนี้ 3,000 กับ
เนาะ
19 ไลค์แล้วนะครับนะเครื่องบนเนาะ
ผมต้องยอตัวเองนะครับ
แต่เครื่องล่างมีอยู่ 415 ไลค์นะครับ
คุณจันหอมนะครับปากหวานครับจ้า
ก็ฝากไปกดไลค์ให้ด้วยเนาะ
โอ
นะค้รับ
ขอบคุณทุก
ยใจสิขาดน้ำอ้าวคือว่าจังสั้น
ๆ ท่านนะครับ ที่เข้ามากดไลค์ให้ต้นฮักนะครับผมขอบคุณ
คุณเข็มจีลานะครับสวัสดีจ้า
ขายเหมือนกันนั่นแหละ
คุณสมายก็เป็นกำลังใจ
สอสอ
สาม
ให้
ไปจับ
พันแล้ว
ต้นฮักด้วยนะครับ
ช้างกันเถอะ
เย่นะครับผมขอบคุณมาก
คุณป้าคำพันธ์ก็ส่งกำลังใจมา
ครับผม
ครับ
ให้นะครับผม
นี่ก็เป็นบรรยากาศสดๆนะครับณเวลานี้นะครับ
ช้างกี่ตัวแล้วคะช่างพงสามตัวจ้า
ก็สำหรับคลิปนี้ดูเยอะนะปีนะครับ
ช่างพงเก่งทุกอย่างจ้า สุดยอดอีพ่อค่อย มาสร้างว่าปะนะปะนะครับผมขอบคุณหลายๆเนาะที่เบิ่งที่แย่งกันนะครับ
ครับผมก็ต้องขอขอบ
ที่
คุณ
เนาะ
ดูเอ้ย
มากนะครับ
เออ
นั่นนะผมไม่ได้ทำให้เด้
แก้วเหรอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวลุงพันธุ์มาเห็นผมจะผมโมโหเฮ็ด
ทาสีตรงฝานี้
อ๋อแก้วมาพันไหนอะ
ย่านผมซิมบ่เป็น
สีส้ม
เดี๋ยวพันอยู่ไหนอ่ะ
มีเหลือบออ๋อ
เพิ่นมาครับเดี๋ยวเพิ่นมา
กินด้วยกันบอก
เนาะผมก็ว่าอย่างนั้นแหละครับ
บอกครับไปเที่ยวเลยครับ
เรื่องอาบน้ำไว้ใจลุงอาทิตย์ละครั้งจ้านะครับเนาะคุณเอปางนะครับผม
อืม
สวัสดีค่ะท่านสสเสียงสองอีกแล้วจ้า
อ่ะลุงพลนั่งอยู่นะครับ
นะครับ
ตอนนี้นะครับ
อืม
อ๋อ ผมก็นึกว่าโกโกไลท์หลับแล้ว
เนาะ ช่างพงมีแขงอยู่ค่ะจ้า
เห็นเสียงเสียงหายไปนาน
เออ
นะครับกดติดตามให้แล้วช่างพง
นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุก ๆ ท่านนะครับ ที่แวะเวียน
คุณจำนง
สวัสดีทุกท่าน
เข้ามาอยู่ด้วย
ขอบพระคุณ
เลยนะครับ
กันนะครับ
มากครับ
ผมเนาะ
คุณแพรวานะคุณประพันธ์เนาะสวัสดีครับผม
คุณกัลยาณีขอบคุณทุก ๆท่านที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับผม
ไลน์นี้ยาวๆไปนะพี่น้องนะ
โอ้ยแมงโม่บินว่อน
อา
จนกว่า
กินข้าวหรือยังต้น
เลยโอ้คือ
จะเสร็จนะครับ
ฮักกินแล้วครับ
ว่าจังซัน
โอ้โหผม
คุณนิติพงศ์
ช้างสาม
ว่าจนกว่าจะเสร็จ
ก็ส่ง
ตัว
เสร็จ
กำลังใจมา
เท่า
พอดี
ให้นะครับผม
ไหร่
เลยนะครับ
เอ่อสามตัวก็ร้อยห้าสิบบาทจ้านะครับ
โอ้โห
ช้างสามตัวพะนาพะนาเอ่อช่างวงกิน
อืม
ฮะช่างวงเหรอครับ
ช่างวงเลยเหรอ
ไม่ใช่ช่างวงนะครับ
ช่าง
เนาะ
ลิ้นจะพันกันหรือเปล่า
ช่างพงนะอืม โอ้ยเนาะแม่ต๋อมเอ้ย หวานกับสาวอีกแล้ว เอ้า
เอา
อ่า
อ้าวเอาแล้ว
อ่าจุดประเด็นเลยนะครับเนาะตอนนี้กำลังเป็นประเด็นอยู่นะครับเนาะปอนเป็นอะไร
เป็นไรครับปอ
โอ้
เป็นกำลังใจให้ลุงทุกวัน
หัวเราะช่างพงนะคะช่างพงกำลังมีประเด็น
ช่างพงเสียงหวานจางอ๋อ
ในบ้านโกโกไลถึงกับตุ่มเขาเรียกตุ่มอะไร
ช้างชนกันสามตัวฮ่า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 
ตุ่ม ตุ่มฮาเนาะ
ตุบอะไรคะ
อืม
ตุ่มใส่น้ำไม่ใช่
อ๋ออ๋อ
เอฟซีกินกี่ตัวไปสอง
อ๋อสะดุดต่อมฮาเข้า
อ่า
ตัวจ้า
ครับผมเอาลุง
ลุงเข้าห้องน้ำ
นะครับ
เข้าห้องน้ำแล้วเดี๋ยวปิด
ช่างพง
เขา
ปิดเรื่องกล้องก่อน
นี่นะ
กี่วันอาบน้ำครั้งเนาะผมอาบทุก
นะครับผมนี่นะ